นี่ขนาดประชาชนนะมีโควิดนะวัคซีนไม่มีก็ยังไม่ออกก็ไม่เป็นไรก็จะเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะ เนี่ยทองคำในประเทศไทยนะ ขุดตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาสมัยพระบรมโกศแล้วนะเป็นทองนพคุณนี่เป็นชิ้นเป็นก้อนนะทองคำเพียวๆแล้วคนสมัยก่อนก็จะเอาไปหล่อเป็นพระหรือว่าหุ้มยอดเจดีย์นะกษัตริย์สมัยก่อนก็นะก็จะฆ่าชิงบัลลังก์ใครชนะก็ขนปล้นไปพูดง่ายๆคือก็ไม่ต่างจากโจร500หรอกฆ่าชิงทรัพย์พร้อมทั้งเผาทำลายเจ้าของทรัพย์นะบ้านเจ้าของทรัพย์นะฮะ
อืม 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 อืม
มันดีกว่าโจรตรงไหนฮะไอ้พวกเย็ดแม่ไอ้ทวงดองไอ้ทองด้วงหน้าหีนี่ก็เช่นกันนะเอาทหารไปปล้นทุกหัวเมืองนะขโมยแม้กระทั่งพระนะแล้วเอาคนมาเป็นเฉลยไปปล้นไปขนเอาทองคำเขาขนมาเป็นคาราวานเลยไอสัตว์ทองด้วงแม่งปล้นอย่างเดียวมันไม่ได้ทำมาหาแดกปล้นเสร็จก็แต่งนิยายนะรามเกียรติ์นะไอ้หน้าหีแล้วก็หาปี้ตลอดจนตายหาคาบัลลังก์นะแล้วลูกชายมันก็เหมือนกันไม่หาแดกไอสัตว์ตัวที่สองนี่ก็คุมทหารไปปล้นตามพ่อมันนะตามตูดเหมือนกันเป๊ะเลยไอเวนตะไลไอสัตว์ตัวที่สามนี่ก็เริ่มมีฝรั่งกับจีนเข้ามาด้วยนะแล้วมันเก็บจังกอบอย่างเดียวนะไอเฮียนี่มันรีดไถคนจีนที่ร่ำรวยที่มันขนเงินหนีตายจากประเทศจีนที่โดนโค่นอำนาจจากชาติตะวันตกเนี่ยเพราะเขาเอาฝิ่นมาทำลายจีนจนแตกกระเจิงเนี่ยช่วงไอสัตว์รอสามนี่นะมีฝิ่นเต็มประเทศพากันติดฝิ่นงอมแงมแม้แต่ไอสัตว์ซางหี number one เนี่ยที่อยู่ในวัดเนี่ยนะก็ติดฝิ่นนะติดหีด้วยจนหน้ามันนี่ดำเหมือนผีอัปลักษณ์มากนะพอเงินเริ่มร่อยหรอนะไอซางหีนี่ไอธรรมยุทธ์ซางหีเนี่ยก็ให้ลูกน้องไปหาขุดทองโดยการร่วมมือของชาวอังกฤษนะแล้วก็ขายป่าไม้ด้วยนะจนภาคอีสานนี่ใต้เนี่ยนะเฮี้ยนเตียนนะอังกฤษนี่เป็นชาติแรกที่ได้ไม้คุณภาพดีที่สุดของป่ากะลาบุรีไปนะไม้สักไม้แดงไม้เต็งไม้มะค่าไม้พยุงนะอายุเป็นร้อยๆปีนะแต่ละต้นนะเวลาไปเที่ยวที่
อืม
วังเก่าๆหรือว่าที่เก่าของอังกฤษนะไปแหกตาดูไม้นะว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะที่ฝรั่งเศสด้วยนะไอ้พวกอีทัดสลิมไฮโซสมองกลวงนะทั้งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยขนไม้มาจากกาลาบุรีมาขายทั่วยุโรปนะไอ้พวกจกกีนี่มันจังไรขนาดไหนพออีสานใต้เฮี้ยนเตียนก็ไปหาสัมปทานจนภาคอีสานน่ะเป็นทุ่งกุลาร้องไห้ให้แตกระแหงพอหมดก็ขุดทั้งทองคำเพชรพลอยนี่นะทองคำนี่ขุดที่แรกคือจังหวัดปราจีนบุรีนะทองคำเวลานั้นก็ยังเป็นก้อนชิ้นบริสุทธิ์อ่ะคิดดูว่า
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลมันหายไปไหนฮะ ไอ้ซางหีธรรมยุทธ์นี่โคตรซวยนะเจอทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสรุมสกลัมต้องให้อังกฤษสัมปทานทั้งสองแหล่งคือปราจีนแล้วก็โต๊ะโมะนะจนปลายสมัยไอ้ซางหีขี้ยาขี้ฝิ่นนั่นนะ ต้องให้สัมปทานและขุดเองขายเองนะคือทองคำประเทศไทยน่ะเอาไปขายแดกยัดหาเลี้ยงหีหมดค่ะคิดดูสิว่าเมียมันมีเป็นร้อยลูกเป็นร้อยและแต่ละคนน่ะโคตรจะร่ำรวยทาสไทยนี่ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่อยู่เหมือนผ้าขี้ริ้วพันตัวดำปีเย็ดแม่ลูกหลานไอสัตว์ทองด้วง กูก็อยากจะถามลูกทาสลูกไพร่สลิ่มจังไรนะพวกมึงได้อะไรคืนบ้างวะส่วนแบ่งที่มันพวกเผาผลาญเนี่ยฮะมีน้ำมันก๊าซและคุณภาพสูงๆนะคนไทยใช้ลิตรเท่าไหร่พระมหากรุณาธิคุณโคตรพ่อโคตรแม่มึงใช่ไหมฮะไอ้ประสบนิกรหน้าโง่บ่อน้ำมันที่สุโขทัยนะมีชื่อว่าบ่อบุรพาค่ะอีสัตว์ศิริกิติ์ประทานชื่อให้ชูรักตาเหลขูดขายให้ทั้งจีนและอเมริกาไอชิบหายตายโหงนะ บุรพาพยัคฆ์นี่แดกส่วนหุ้นส่วนน้ำมันนะจนรวยมหาศาลทั้งที่จังหวัดสุพรรณบุรีและทั่วประเทศไทย 7,000 กว่าบ่อเนี่ยประสบนิกรท่าหน้าโง่พวกมึงตอบมาสิไอปรีดาหน้าหีพรบปิโตรเลียมนี่ใครเซ็นใครกำหนดเย็ดแม่พ่อมึงตายไอหน้าโง่ฮะ แล้วก็มาที่แร่ดีบุกนะแร่ดีบุกทองคำทองแดงเนี่ยทองทั้งหลายเนี่ยแร่เงินเนี่ยแร่อื่นๆน่ะนะขุดมาเป็นร้อยปีแล้วนะแร่เหล่านี้ขุดจนถึงปัจจุบันน่ะคิดดูนะ แล้วบางทีนะอยู่ในนาคนอย่างจังหวัดพิจิตรเนี่ยนาดูนขอนแก่นจังหวัดอุดรธานีเนี่ยยิ่งเยอะนะอุดรนี่มีทั้งน้ำมันและก๊าซนะทองด้วยนะจังหวัดเดียวนะอุดรธานีเนี่ยตอนนี้กำลังให้จีนไปสัมปทานนะทั้งกว้านซื้อทั้งแบ่งกันยัดหานะประเทศจีนออสเตรเลียได้ทองคำสัมปทานแดกค่ะแดกแดกนะจังหวัดเลยอีกนะไอ้ตาเหล่บอกให้หยุดขุดแล้วนะบอกให้หยุดนะทำเป็นหยุดนะแต่ก็ให้เข้าไปขุดกับประชาชนห้ามดูห้ามรู้เพราะมันมีรั้วหนามกั้นทหารเฝ้ายามตลอด24ชั่วโมงนะ <coughs> และที่เลวร้ายสำหรับคนที่ ทุกพื้นที่ที่มันในประเทศตอนเนี้ยคือมันแอบทำพรก.สินแร่นะไม่ใช่ว่าให้ขุดทองอย่างเดียวพรก.สินแร่นี่แหละที่จะเป็นปรมาณูลูกใหญ่ที่จะทำลายทรัพยากรธรรมชาติและก็ทรัพยากรบุคคลประชาชนจะต้องล้มตายด้วยไซยาไนด์สารตะกั่วสารประหลอดสารหนูนะนี่ที่คนไทยเฉยจะต้องเจอนะบางทีก็เจอไปแล้วอย่างเหมืองทองชาตรีและเหมืองทองอัคราบ้านนาดูนมูลศาสตร์น่ะนะภาคเหนือนี่น่าเป็นห่วงเพราะไอสัตว์นรกประยุทธ์นี่ให้เอกชนไปสำรวจหลายพื้นที่แล้วทั้งแพร่น่านตากเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เนี่ยและทีนี้มันเป็นต้นน้ำทั้งนั้นเลยทั้งปิงวังยมน่านนะและสสทุกเขตที่เคยพูดไปเนี่ยสสเหล่านี้ก็ได้แดกยัดหาไปด้วยทั้งนายอำเภอและผู้ว่ากำนันแหนบเงินแหนบทองหีแตกพวกนี้นะสสภูธรบ้านนอกบ้านนาป่าเขาแดกยัดหาจนมันมึนด้านสันดานเสียค่ะไอ้พวกสสขี้หีนะมาดดีดีไหวขอแดกพอได้เป็นสสแล้วก็แสดงอิทธิฤทธิ์แดกหินดินทรายแร่ธาตุดินน้ำลมไฟนะ ไอ้ขี้ยาไอ้ซางหีวชิราลงกรณ์มีที่ดินทั่วประเทศส่วนใหญ่จะเป็นในตัวเมืองนะแบ่งกันสามัคคีชุมนุมแดกค่ะแล้วไอ้สัตว์นรกเจ๊กซีพีเจ๊งบงเจียไตธนินนี่นะมีที่แถบเขตเศรษฐกิจที่ทำเลทองเป็นล้านล้านไร่นะส่วนไอ้สัตว์เจริญเบียร์ช้างนี่มีที่ดินทั่วประเทศไทยมากที่สุดและก็เป็นที่ที่มีทรัพยากรแร่ธาตุมากที่สุด2 ล้านกว่าไร่ ประเทศไทยนี่โอ้กูก็เหนื่อยนะกับไทยเฉยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไทยเฉยนี่ก็จะโดนสารหนูไซยาไนด์สารตะกั่วประหลอดทั้งหลายนี่แหละนะแล้วภาคใต้ก็ไม่ต้องมายิ้มนะพวกมึงนี่จะโดนโยนทิ้ง ลงทะเลเป็นอาหารปูปลาสาแก่ใจเผด็จการสร้างหีที่สุดค่ะงมงายกันนักพรก.สินแร่นี่จะย่ำแย่กว่าโควิดนะโควิดนี่ระลอกแรกตายเท่าไหร่หลักหมื่นนะระลอกที่สองนี่เบิ้ลค่ะนะเพราะเจอวัคซีนมรณะของไอสัตว์ยงไอหนูผีเนี่ยไอสาธารณสุขไม่เคยมีเนี่ยเหมือนพระมหากรุณาธิคุณเย็ดพ่อเย็ดแม่มันนี่แหละประเทศไทยวันนี้นะไล่ไอประยุทธ์จันทร์โอชาหน้าหีน่ะบอกว่าเป็นกบฏอ่ะพ่อมึงตายค่ะประเทศควายแลนด์นะอยากจะเปิดประเทศจนควยสั่นนะอย่าหวังค่ะบรรลัยวายวอดไปเลยค่ะไอ้พวกโจร500ตอหลดตอแหลไอ้แม่ไอ้หมาเย็ดแม่ยงนะบอกว่าเลิกซื้อวัคซีนมรณะแต่ก็แอบซื้อมาฆ่าคนไทยต่อไอ้ชาติหมายงไอ้หน้าหีอนุทินชาญวีรกุลไอ้นักโทษเดนตายจำเลยร่วมไอ้ซางหีขี้ยาวชิราลงกรณ์กับอีสัตว์สิรินธรขาทางผมไม่หวีหีไม่ล้างมันแดกทรัพยากรขายแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าประเทศไทยนี่มีทองนะประชาชนซื้อทองเต็มราคาพร้อมทั้งค่ากำเนิดนะและน้ำมันนี่ก็ยิ่งใช้น้ำมันแพงนะราคานำเข้าบวกภาษีขนาดมีให้เห็นทนโทษพสกนิกรหน้าโง่ยังบอกไม่มีอ่ะนะและเวลานี้มันให้จีนมาหาแดกแล้วเราจะมีพวกมันไว้ทำไมยกเลิกระบอบกษัตริย์ประสิทธิ์ซางหีและคนไทยจะได้มีส่วนร่วมนะตอนนี้มันเอาอุทยานแห่งชาติทุกที่นะไปให้นายทุนสัมปทานด้วยพรก.สินแร่นะเย็ดแม่มึงกูด่าทุกวันกูก็เหนื่อยเหมือนกันนะวันนี้ก็ไม่มีอารมณ์จะร้องเพลงนะคะนะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องให้ประชาชนคนรุ่นใหม่นะคะไม่ออกมาก็ตายสถานเดียวค่ะไซยาไนด์นะคะรอก็แล้วกันนะคะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรโควิดระบาดใช่ไหมโอเคให้พักไปก่อนนะแต่คิดว่าอีกไม่นานถ้าพวกคุณไม่ออกมาก็คือเตรียมตัวตายสถานเดียวค่ะนะคะ